สวัสดีครับ จากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็สั่งแผงโซลาร์เซลล์มานะครับหนึ่งชุดนะครับ ชุดประหยัดประหยัด สองพัน กว่าบาท นะครับ ก็จะมีชุดนี่นะครับ ทางร้านเขาให้กล่องตัวนี้เรามาด้วย นะครับเขาเรียกกล่องอะไรอ่ะไอ้ power inverter ไอ้ตัวนี้ตัว charger มีเบรกเกอร์สองตัวนะครับ นี่มีปลั๊กไฟที่อยู่ในกล่องมาให้ด้วย ครับโอเคนะครับ คือทางร้านยังตอนแรกยังไม่ได้ต่อสายมานะนี่อันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเอ่ออยากจะ มาแนะนำทำคลิปทำคลิปสนุกสนุกนะครับว่า ต่อสายแบบไหนบ้างนะครับ ดีมากเลยนะฮะทางร้านเขาจะเขียนขั้วมาให้นะครับเนี่ย ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แต่นี่ผมเสียบพัดลมนะ ผมว่ามันก็ยุบไวนะผม ยุบไวมากเลยเนี่ยตัวนี้ตัวบอกถึงเรื่อง อ่ะ นะครับตัวนี้บอกของแผงแผงนะครับ แผงเพิ่งชาร์จเมื่อกี้นี่เองนะครับ มันก็เลยอาจจะยังเข้าไม่ดี ยังไม่มากนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ลงไปสองขีดแล้ว เปิดพัดลมอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ น่าจะได้ไม่ถึงชั่วโมงอะมั้งครับ ยี่สิบนาทีได้หรือเปล่านะฮะยี่สิบสามสิบนาทีก็โอเคนะ เดี๋ยวค่อยพัฒนาเพิ่มแผงไปอีกทีนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำเนาะสิ่งที่เขาให้มาก็จะมีแผงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีชุดกล่องครบเซตตัวเนี้ยไอ้ power inverter charger breaker เนี่ยอันนี้คือชุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือชุดหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เอามาชาร์จนะครับ iPad แล้วก็แบตเตอรี่แค่นี้เองสามอย่างเนาะ แบตเตอรี่ ชุดนี้แล้วก็ปลายแผงสามอย่างนะครับ แล้วก็มันก็จะมีสายลอยมาให้สายที่ ที่อันนี้สายที่ทางร้านเอามาให้นะครับ แล้วก็เขียนขั้วบวกขั้วลบดีมากเลย โอเค อันนี้ก็ขั้วบวกก็เข้าโซล่านะโซล่าเซลล์ก็คือแผง นะครับ อยู่ที่แผงนะครับ แผงตัวนี้ก็คือ แผงนี้โซลาร์เซลล์นะครับ มาแล้วก็มาเข้าขั้วบวก บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ดูขั้วดีๆนะ เพราะว่าสายดินลบเนี่ยทำมาเป็นสายแดงน่าจะเป็นสายดำนะครับ ครับแนะนำเนาะทำเป็นสายดำมันจะได้รู้ว่ามันเป็นดำเป็นลบนะครับ สายหมดหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้ว ขั้วของมาเข้าแบตเตอรี่นะครับ อนาคตก็ อ้าวอันนี้ต้องคีบนะโอเค ปึ๊บเอาใหม่โอเคนะครับพอพอยกนี่ออกนี่ดับนะ เพราะว่ามันไม่มีไฟจากแบตไปเข้า ตัวอะไรนะ power inverter ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็ทำหน้าที่แปลงไฟให้มันแปลงไฟจากแบตมาเป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาต่อมาเข้าที่ปลั๊กนี้ โอเค วิธีต่อก็สายนี้ทำขั้วมาโอเคนะครับขั้วบวกขั้วลบเข้าโซลาร์เซลล์ก็เขียนมาโอเคนะครับ ดีมากอันนี้ ยกเว้นสายอะไรนะ สายบวกลบของแบตเตอรี่เนี่ยก็อยากให้สายกาวนี่เป็นสายดำน่าจะดีมากนะครับ อันนี้ก็โอเค ก็ดูผมก็ดูจาก สายนี้แล้วกันนะ ผมดูจากนี่ขั้วลบ ขั้วลบก็เอาเป็นอะไรนะ สีแดงเนี่ย สีแดงแล้วก็มาเข้าดูจากลายนี้นะครับจะได้ต่อไม่ผิดโอเคนะครับแค่นี้เราก็จะเสียบปลั๊กตัวนี้แล้วก็ใช้พัดลมได้แล้วนะครับอันนี้พัดลม นะครับได้แล้ว โอเคเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะเพิ่มแผงเรียบร้อยนะครับก็มาแนะนำแค่นี้เองตอนแรกผมก็นึกว่ายากนะพอสั่งมาแล้วผมก็ว่ามันไม่ยากนะตัวนี้ก็สั่ง ต่อไม่ยากนะครับทางร้านเขาทำสายมาเราแค่จ้ำแค่แค่คู่ตรงนี้เอง นะครับคู่ตรงนี้นะครับ ทั่ว ครับสมาชิกน่าจะต่อกันได้สบายนะครับแต่ดูเรื่องแค่สายตรงนี้ให้มันถูกต้องนะครับเดี๋ยวมีการช็อตทางร้านจะไม่รับประกันนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับสามนาทีพอนะครับวันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับแผงโซลาร์เซลล์ นะครับชุด สองพัน กว่าบาทนะครับว่า ใช้งานยังไง ต่อยังไงนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงครับแต่อยู่ขึ้นอยู่กับการชาร์จของโซลาร์เซลล์ด้วยเนาะ นะครับโอเคนะครับง่ายๆสบายๆวันนี้ช่างชินมือหนึ่งนะครับมาทำคลิปไว้
โอเคเรียบร้อยนะครับ
แค่นี้นะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ก็ ลองเทสนะครับ